สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะ โชคกันนะคะ FC
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2
รางวัลเลขหน้าอยู่นะคะ
เลข ที่ออก011 011ฟังอีกครั้งค่ะ
011
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2เลขที่ออก011รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว 2 ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
เลขหน้า 3 ตัว ใจเต้นตุ๊บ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  FC ทุกท่านก็คงจะลุ้นเหมือนแอนนะคะ
4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
หายใจลึกๆค่ะหายใจลึก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
ๆหายใจลึกๆนะคะทุกคน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่5นะคะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ
โอ้ฟ้าร้องแล้วพี่น้องฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องแล้ว
ในสินเชื่อเคเค คุณสามารถถอนเงินสดได้ถึง100,000
เอา
บาท
อีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะคะเลขที่ออก421ค่ะ
4 2 1
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่4และหลักที่5นะคะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
มาลุ้นกันมาลุ้นกันค่ะทุกคนลุ้นกันลุ้นรางวัลกันนะคะเพื่อจะได้โชคดีนะคะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 1 8 6 1 8ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 1 8รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
มาแล้วรางวัล2ตัวมาแล้วค่ะทุกคน ลุ้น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 
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4และหลักที่5นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยนะคะได้แก่ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะนางสาวมัทุรีโยคีค่ะผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่3ค่ะ
ใจเต้นตุบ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 เนาะ สาธุองค์ปู่สาธุองค์ปู่
และหลักสิบนะคะได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.
ขอให้ลูกมีโชคด้วยเถิดพ่อปู่จ๋า
ธนพัฒน์ปัจฉิมค่ะคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัย
สาธุสาธุ จะได้มีเงินสร้างบ้านเด้อพ่อปู่เด้อ
สวนดุสิตค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
พร้อมแล้ว ใจเต้นตุบๆใจเต้นตุบๆเลยนะ
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
หัวใจเต้นแรงมาก หัวใจเต้นแรงมาก ถ้าออกเราจะไม่กรี๊ดเราจะไม่กรี๊ด
2 1 2 1ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2567เลขที่ออก2 1รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทนะคะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
2 1 ถูกลอตเตอรี่21
นี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ลอตเตอรี่ FC
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
221 21 808 221
และเจ้าหน้าที่ก็จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกบรรจุเป็นพนักงานของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันอังคารที่
เดี๋ยวเรารอลุ้นรางวัลที่1 นะคะทุกคน ออกเลขวันเกิดพี่วารี
23 กรกฎาคม 2567 ค่ะถึงวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 สามารถติดตามรายละเอียดคุณสมบัติผู้สมัครวิธีการรับสมัครนะคะรายละเอียดการรับสมัครและตำแหน่งที่รับสมัครได้ที่ o.or.th นะคะ
เราซื้อวันเกิดตัวเอง 22 แต่เราซื้อเลขวันเกิดพี่วารี 21 เดี๋ยวจะหาว่าโมนะคะ FC นี่นะคะ
Facebook สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและ
นี่แหละแอดแอนซื้อเลขวันเกิดพี่วารีไว้นะคะ
Line Official Account GLO Lottery
แต่เลขตัวเองอยู่นี่
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายพงษ์เกษมไข่มุกค่ะอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลข
เดี๋ยวเราไปลุ้น รางวัลที่ 1 ต่อค่ะ
เรียงลำดับก่อนหลังค่ะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
อย่างน้อยก็ได้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ใบหนึ่ง 2,000
นายกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 เลขที่ออก3
รางวัลที่1มาแล้ว
6 7 3 3 6 3 6 7 3 3 6ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่1งวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2567เลขที่ออก3 6 7 3 3 6โดยที่รางวัลที่1นะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ3 6 7 3 3 5 3 6 7 3 3 5และ3 6 7 3 3 7 3 6 7 3 3 7
เป็นเลขที่เขาอั้นนะคะ ก็คือเลขอั้นก็คือเขาอั้น 39นะคะ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วย
93แต่ว่า อย่าลืม
รางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วค่ะ
เลข 9 มันเป็นเลข 6 นะคะค่ะ นะออกจริงแต่ว่ามันกลับหัวนิดหนึ่ง นะคะก็ ดีใจกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะแอนก็
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านพานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
เดี๋ยวตรวจลอตเตอรี่ก่อนนะคะค่ะนะคะ อันนี้ก็รู้แล้วว่าถูก1ใบนะคะทุกคน
ต่อไปเป็นการอ่านพานผลการออก
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะค่ะก็ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวตรวจไปนะคะว่าเราถูกรางวัลอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเรารู้แล้วว่าเราถูกลอตเตอรี่1ใบ21นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนี่นะคะหมายเลข808221นะคะก็ซื้ออายุนะคะ วันเกิดนะคะโอ้ซื้อวันเกิดนะของพี่วารีนะคะนี่ค่ะ ถูก1ใบนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ